ตัวช่วยสุดคุ้มค่าในราคาสบายกระเป๋า 2 in 1 ซื้อ 1 แต่ได้ถึง 2 การใช้งานเมื่อโน้ตบุ๊กและแท็บเล็ตต้องมารวมในเครื่องเดียวกัน กลายเป็นโน้ตบุ๊กแท็บเล็ต 2 in 1 เครื่องนี้ค่ะรองรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตรองรับสัญญาณ Wi-Fi ได้ทั้งเน็ตบ้านและก็เน็ตมือถือ ตัวเครื่องติดตั้งโปรแกรมให้แล้วเรียบร้อย เครื่องพร้อมเปิดพร้อมใช้งานได้เลยทันที มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Windows เหมือนกันเลยกับการใช้งานบนคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมการเรียนการสอนการศึกษา Word Excel PowerPoint มีโปรแกรมพื้นฐานติดตั้งให้แล้วเรียบร้อย เครื่องพร้อมเปิดและก็พร้อมใช้งานได้เลยทันที รุ่นนี้มาพร้อมกับคีย์บอร์ดสามารถถอดแยกได้ มาพร้อมกับหน้าจอระบบสัมผัสทัชสกรีนใช้งานง่าย แม้คุณจะเป็นมือใหม่รุ่นนี้ก็สามารถใช้งานได้อย่างสบาย มาพร้อมกับสเปคเครื่อง Intel Atom X7 มาพร้อมกับ RAM ในตัวเครื่องให้ไปอยู่ที่4 จิก ความจุ SSD แบบ eMMC ให้ไปอยู่ที่ 64 จิก แล้วรุ่นนี้ก็ยังสามารถเพิ่มความจุในการใส่ Memory Card ได้ สามารถเขียนวาดสัมผัสหรือทัชสกรีนที่หน้าจอได้ง่ายๆ มาพร้อมกับพอร์ตการเชื่อมต่อ USB สามารถต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ดหรือว่าต่อปรินเตอร์ มีพอร์ต HDMI แบบไมโครสำหรับใครที่ต้องการเชื่อมต่อออกจอทีวีก็สามารถเชื่อมต่อได้ง่ายๆ ขนาดเล็กกระทัดรัดแล้วก็น้ำหนักเบาจะพกพาเดินทางก็สามารถใช้งานได้ง่าย แท็บเล็ตที่มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Windows กับโปรโมชั่นสุดคุ้มเพียง 2,590 บาท ราคานี้บอกได้เลยว่าคุ้มค่าเกินราคาอย่างแน่นอน เพราะแท็บเล็ตไม่ได้มีดีแค่เล่นเน็ต แต่ว่านี่คือโน้ตบุ๊กแท็บเล็ตไม่ใช่แค่เล่นอินเทอร์เน็ตค่ะ